นี่จ้ะ สวัสดีจ้า พาย่างเลาะป่าคือเก่าเนาะจ้ะ เพื่อพ้อเห็ดเนาะจ้ะ คันบ่ได้เห็ดก็ได้ออกกำลังกายสองอย่างเนาะจ้ะ ถ้าได้เห็ดก็โชคดีไป ถ้าบ่ได้เห็ดอย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายเนาะจ้ะ ช่วงนี้ป่าเขียวงามจ้ะ ตอนนี้กลางเดือนกรกฎาคมเนาะจ้ะ ในอังกฤษจ้ะ โอเค ไปนำกันเลยจ้ะ เห็ดมันปูดอกน้อยๆจ้ะ เกิดตามทางย่างแต่ดอกน้อยๆจ้ะนี่ นี่ก็ดอกน้อยคัก ดอกน้อยอีหลี นี่อีกดอกจ้ะ สร้างดอกน้อยแท้เนาะ หลายอยู่จ้ะ แต่ดอกน้อยๆ นี่ ดอกนิดเดียว มีดอกใหญ่ๆสองดอกจ้ะนี่ ปีนี้ได้เก็บเห็ดมันปูจ้ะ ดีใจคัก บ่คิดว่าสิได้เก็บเนาะจ้ะ ดีใจ ดีใจจ้ะ จ้า พี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ แต่ว่าก็ถืกแกะถืกกิน แต่ก็ยังดีจ้ะ มีได้เก็บบ้างเนาะจ้ะ นี่ได้มาแล้วแน่จักหน่อย อ่ะ นี่มีอีกเนาะจ้ะ หนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ย ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ดอกบ่งามจ้ะ แต่ว่าก็ยังดีใจ เพราะบ่ค่อยได้เก็บเนาะจ้ะ ตัดขาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดีใจค่ะก็ได้เก็บเห็ดมันปู ดอกน้อยๆลางเทื่อก็เก็บเพราะว่าเกิดข้างทางคนเหยียบจ้ะ คนเหยียบมาเที่ยวหน้าก็บ่เหลือจ้ะ ไอ้แค่แน่อยู่เห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะหลายคักจ้ะ แต่เสียดายค่ะมันดอกน้อยอยู่นี่จ้ะ ดอกนิดเดียว มีดอกใหญ่แน่อยู่จ้ะนี่ เก็บดอกใหญ่เนาะจ้ะ ดอกน้อย อันนี้ก็น้อยโพด อันนี้พอเก็บได้อยู่จ้ะ คันบ่เก็บบ่ได้เลยจ้ะ มันข้างทาง คนเหยียบจ้ะ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะต้องเอาเนาะจ้ะ ดอกน้อยก็เอาเพราะว่า พอเก็บได้เอาเลยเพราะว่าข้างทางจ้ะ คนเหยียบ เสียดาย นี่จ้ะ ได้กำอยู่จ้ะ นี่ได้กำหนึ่งอยู่เนาะ เห็ดมันปูหลายหลายจ้ะ แต่ว่าเพิ่งเกิดนี่ ดอกน้อยๆดอกน้อยๆฮัลโหล เก็บแต่ดอกน้อยๆอยู่จ้ะ นี่ ดอกใหญ่บ่ทันหลายเนาะจ้ะ ต้องถ่ายใหญ่ ต้องถ่ายใหญ่ นี่จ้ะเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะ เห็ด ตอนนี้สีดำดำ ลางคนก็เอิ้นเห็ดถ่านลางคนก็เอิ้นเห็ดนาแหล่เนาะจ้ะ ถ้าแมงบ่กินลางเทื่อเฮาก็บ่เห็นเพราะว่าสีคือใบตองเนาะจ้ะ นี่ได้สองดอกเนาะจ้ะ เดี๋ยวตัดขาแป๊บหนึ่ง คันเฮามาแต่เช้าป่าเงียบดีดี เห็ดละโงกน้อยหม้องนี้งามๆจ้ะ มีหลายดอกนำเดี๋ยวสิพาเก็บเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเก็บจ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง งามดีเนาะจ้ะเนาะ นี่ พุ่นอีกดอกหนึ่งอยู่ไกลอยู่จ้ะ สองดอกอยู่ไกลๆพุ่น นี่จ้ะ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ เมื่อก่อนสิตั้งชื่อละโงกน้อยก็ย้อน ดอกเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ ดอกน้อยๆงามๆ นี่จ้ะ นี่ บาดนี้ตอนหลังๆมาพ้อ ดอกใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ ได้สี่ดอกจ้ะหม่องนี้ อีกดอกห้าจ้ะ งามๆนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ หายาก ที่บ่ถืกแมลงกิน มีดอกนี้ล่ะจ้ะ มักสิพ้อเห็ดตอนที่คนมาย่างหมานะจ๊ะ นี่จ้ะ หาบ่ถืกกินยากจ้ะ มีดอกนี่ ดอกใหญ่ดีแต่ก็ถืกกินอีกแล้ว Thank you. Yeah. มื้อนี้ไคแน่เนาะจ้ะ ได้พอใช้ได้อยู่จ้ะ โดยเฉพาะเห็ดมันปูเนาะจ้ะ ดีใจคักได้เก็บนำเขา ทันได้หลาย แต่ว่าเห็นมีดอกน้อยๆหลายๆจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ให้บ่ เดี๋ยวไปถ้าซอมนำกันเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เก็บลูกโคเชตลูกนี้ไปเฮ็ดกับข้าวเที่ยงกินกับเห็ดเนาะจ้ะ ผสมกับเห็ด เพราะว่าเห็ด นี่จ้ะ ลูกนี้เนาะจ้ะ ลูกใหญ่ดีจ้ะ นี่ ลูกใหญ่ดีคักจ้ะ นี่ เดี๋ยวไปเฮ็ดกินกับข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ ซอยเสร็จกินผสมกับเห็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่เกลือจักหน่อยนะจ๊ะนะ เกลือ โอเค ตำพริกนิดนึง อันนี้มันไก่นึ่งที่เหลือนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ไก่นึ่งที่เหลือ เห็ดชานเทอเรลนึ่งแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่เห็ดชานเทอเรลนำ นี่จ้ะ ใส่เห็ดชานเทอเรลนำ ใส่พริกหั่นพองามๆนะจ๊ะนะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกัน เดี๋ยวสิซิมอีกรอบจ้ะว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะ เดี๋ยวไปเอิ้นสามีมากินข้าวกัน นิกกี้ นิก กินข้าว นิกกี้ กินข้าว นิกกี้ กินข้าว ไป กินข้าวนำกันจ้ะ